ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าล้างบางปอยเปตทันทีถล่มอู่ข้าวฮุนเซนกลายเป็นเมืองร้างณตอนนี้นะครับพร้อมกับทัพเรือประชิดเกาะกงรวมไปถึงทัพภาคที่สองครับยังระอุดูเดือดตลอดทุกพื้นที่เพราะเขมรนั้นมีจังหวะรุกชิงพื้นที่ตามแนวยอดเขาซึ่งก็ยังมีการระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้ามาพื้นที่อย่างมีนัยสำคัญแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของไทยเรากันก่อนนะครับเรียกว่าเมื่อคืนเนี่ยดุเดือดระอุมากๆโดยเฉพาะพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งในเมืองปอยเปตของกัมพูชาครับที่เมื่อคืนนี้เนี่ยกองทัพภาคที่หนึ่งก็ระดมยิงตลอดทั้งคืนเลยพร้อมกับมีการยิงกระสุนส่องสว่างครับเพื่อที่จะทำลายฐานที่มั่นทางทหารของเขมรที่ตั้งอยู่ในใจกลางกรุงปอยเปตซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ปอยเปตนั้นก็แทบกลายเป็นเมืองร้างนะครับเนื่องจากมวลชนที่อาศัยอยู่ณที่นั้นเนี่ยต้องรีบอพยพกันในทันทีซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตและก็ไล่เลียงจากกองทัพภาคที่สองกันก่อนถึงแม้ว่าเราจะสามารถยึดได้และควบคุมได้หลายต่อหลายพื้นที่แต่รายงานล่าสุดนั้นเขมรก็ยังไม่ยอมนะครับยังมีการระดมยิงยังมีการประชิดฐานที่มั่นของเราอยู่เป็นระยะแบบที่ว่าเกือบทุกพื้นที่เลยโดยจุดที่มันแดงฉ่ำที่สุดครับก็เป็นห้วยตามาเรียที่กัมพูชานั้นพยายามรุกคืบตีคืนเพราะเส้นทางตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นแนวรบเขาพระวิหารด้วยและก็เป็นแนวที่จะรุกขึ้นมายึดพื้นที่ภูมะเขือด้วยโดยอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดออกมานะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังรัวหนักๆกับพื้นที่ปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมแต่ว่าฝ่ายไทยเราครับก็มีการระดมยิงปืนใหญ่กดดันแนวรบชายแดนด้านปราสาทตาเมืองทมเหมือนกันซึ่งนานกว่าครึ่งชั่วโมงกับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชายังพยายามประชิดแนวชายแดนของตาเมืองทมเอาไว้อยู่ส่วนอีกจุดหนึ่งครับในพื้นที่ช่องบกเนินเจ็ดสี่ห้าและก็เนินโนเนมนั้นเหมือนเราเนี่ยจะมีการปฏิบัติทางการทหารมาได้สองวันแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมออกมาเพราะว่าทั้งเนินเจ็ดสี่ห้าทั้งเนินโนเนมเนี่ยเขมรก็เหมือนจะขึ้นมายึดจุดสูงคมเอาไว้ได้มากกว่าส่วนอีกจุดหนึ่งของพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับสถานการณ์ล่าสุดในอำเภอน้ำยืนครับก็ยังมีเสียงปืนใหญ่อีกทั้งทหารเขมรก็ยังพยายามจะเข้ามาประชิดช่องอันม้าที่เราสามารถยึดเอาไว้ได้แล้วแต่ก็เป็นเรื่องยากหน่อยครับเพราะว่าช่องอันม้าตอนนี้กองทัพไทยเราได้ตึงกำลังอย่างต่อเนื่องและก็หนาแน่นซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่หยุดยิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ในสถานการณ์ที่ปรับภูมิทัศน์ชายแดนหลังจากเรายึดพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยโดยฝ่ายทหารช่างของไทยเราครับมีการเข้ารื้อทำลายรูปปั้นเทพเจ้าที่ทำเอาเขมรเนี่ยร้องกันแบบระนาวเลยเพราะตามความเชื่อแบบฮินดูครับเขมรสร้างเอาไว้เนี่ยบริเวณคาสิโนนะในพื้นที่ช่องอันม้าเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ครอบครองพื้นที่ของฝั่งกัมพูชาเองครับแต่ว่าไทยเราเนี่ยก็ทำลายสิ้นซากเป็นที่เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนนี้อีกต่อไปในอนาคตช่องอันมาตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะครับเรียบเป็นหน้ากลองไม่ว่าจะเป็นตลาดรูปปั้นอนุสาวรีย์ต่างๆเนี่ยหายหมดแม้แต่คาสิโนครับก็ยังเป็นคาสิโนร้างเลยการที่เขมรจะรุกคืบเข้ามายึดเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนอกจากว่ายิงปืนใหญ่เนี่ยเข้ามาก่อกวนไทยเราแค่นั้นเพราะถอยร่นไปแนวต้านที่สองเนี่ยห่างจากฝั่งไทยเราถึงสิบกิโลเมตรนะครับถือว่ามันห่างไกลมากๆส่วนพื้นที่อื่นๆครับก็ ทั้งซัมแต่ภูผีช่องตาเท่าเขาพระวิหารห้วยตามาเรียภูมะเขือเนี่ยยังปะทะกันตลอดแนวรบอยู่โดยมาไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่ผามอยแดงกับห้วยตามาเรียกันก่อนที่ฝ่ายเขมรนั้นมีการโจมตีไทยเราครับด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดนะและก็ปืนใหญ่เบาบางในพื้นที่รวมไปถึงมีการใช้โดรนครับทั้งแบบตรวจการและก็แบบพุ่งชนซึ่งฝ่ายเราเนี่ยก็มีการตอบโต้ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดไปเหมือนกันและก็ยิงปืนใหญ่เนี่ยตบท้ายครับยิงทำลายตามแผนเชิงรุกและก็ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยโจมตีต่อที่มั่นข้าศึกอย่างเขมรในพื้นที่ผามอยแดงกับห้วยตามาเรียจุดนั้นเขมรคิดว่าจะยึดแบบเบ็ดเสร็จนะครับเพราะว่ามันเป็นแนวตรวจการแหละในเชิงเขาพระวิหารซึ่งตอนนี้เหมือนเราเนี่ยจะควบคุมพื้นที่ได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับไม่งั้นเขมรก็ไม่ระดมยิงอย่างหนักขนาดนี้ส่วนอีกหนึ่งจุดครับพื้นที่ช่องจอมช่องระดีแล้วก็ช่องปลดต่างฝ่ายเขมรเองครับมีการโจมตีเราด้วยปืนเล็กนะครับแล้วก็มีเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยใส่ฝ่ายเราเป็นห่วงๆแต่ว่าจุดนั้นเนี่ยเราก็สถาปนาที่มั่นตั้งรับและก็ใช้โดรนทิ้งระเบิดครับต่อที่หมายหน้าฐานเคียงเมืองของกัมพูชาและอีกหนึ่งจุดครับที่มีการอัปเดตออกมาก็เป็นพื้นที่ช่องคณานะครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังโจมตีเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและก็ปืนใหญ่เป็นห่วงนะแต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยทำงานสถาปนาที่มั่นและก็มั่นคงแล้วในพื้นที่นะก็มีการใช้ปืนใหญ่ครับยิงตอบโต้ไปที่ฐานบัญชาการของเขมรและก็ยังมีการถล่มอาวุธสนับสนุนของกัมพูชาครับอยู่ทางทิศใต้ของช่องคณาช่องคณาเนี่ยบันได หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะปลายยอดเขาเนี่ยเราก็ทำลายไปแล้วนะครับไล่เขมรตกเขาไปหมดสิ้นซึ่งจุดนั้นเขมรเหมือนจะมีเส้นทางที่เติมกำลังได้แต่ว่าเขาก็ถอยร่นลงมาตกแนวเขาแล้วอันนี้เป็นการอัปเดตของกองทัพภาคที่สองนะครับก็ยังคงระอุดุเดือดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะจะถึงการเจรจาหยุดยิงแล้วเนี่ยเขมรก็เหมือนจะเร่งเครื่องเป็นพิเศษนะแต่ด้วยการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับเหมือนมันจัดน้อยลงแบบมีนัยสำคัญเลยเพราะถ้าเกิดไม่ใช่จุดที่เขมรหวังว่าจะยึดคืนเนี่ยเขาจะไม่ยิงโดยเด็ดขาดอย่างพื้นที่ผามอยแดงห้วยตามาเรียเนี่ยเขมรก็จะยิงนะครับหรือแม้แต่ภูมะเขือเนี่ยเขมรก็จะยิงระดมมาเหมือนกันซึ่งหลังจากนี้คงต้องให้กำลังใจพี่น้องฐานไทยเราเหมือนเดิมนะครับกับการต่อสู้กับเขมรเองอย่างปราสาทตาควายเนินสามารถศูนย์เนี่ยเราก็ยึดได้แบบเบ็ดเสร็จเหมือนกันและก็สถาปนาที่มั่นน่าจะยึดได้เลยนะครับเขมรไม่น่าจะขึ้นมาได้นอกจากว่าเอา บี เอ็ม เนี่ยมายิงก่อกวนเราเท่านั้นเอาละมาตามต่อกับอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างรายงานล่าสุดแบบเป็นทางการยังไม่จบครับก็ยังหนักทั้งสามจุดไม่ว่าจะเป็นบ้านคลองแผงบ้านหนองจานหรือว่าหนองยาแก้วซึ่งเพิ่มเติมออกมาก็คือทหารไทยเราครับมีการยิงกระสุนปืนใหญ่ชนิดส่องสว่างเข้าปอยเปตเมื่อคืนนี้นะครับเพื่อที่จะเปิดทัศนวิสัยก่อนปฏิบัติการทางทหารต่อตำแหน่งที่ตั้งของกัมพูชาเองในพื้นที่ชายแดนใกล้กับเมืองปอยเปตนะครับเราก็มีการระดมยิงทั้งปืนใหญ่และก็ปืนคอเข้าโจมตีต่อตำแหน่งของเขมรการสรุปออกมาของกองทัพภาคที่หนึ่งนั้นครับก็บอกว่าในโซนของพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพยาครับฝ่ายเขมรมีการดำเนินการสร้างความแข็งแรงของที่มั่นและก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดครับปืนเล็กยานรบและการใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยิงตอบโต้มายังฝ่ายไทยเราอย่างต่อเนื่องมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนัดโอ้โหก็ถือว่ายิงมาหนักนะร้อยกว่าลูกกับพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพยาส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงครับฝ่ายกัมพูชาเอง ก็ดำเนินการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเหมือนเดิม แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ครับเครื่องยิงลูกระเบิดปืนเล็กแล้วก็ใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยระดมยิงตอบโต้มายังฝ่ายเรากว่า หกสิบ นัด อันนี้ก็น้อยหน่อยกับพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงครับเขมรก็มีการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเหมือนเดิมและยังมีการใช้อาวุธปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดและก็ปืนเล็กตอบโต้เข้ามายังพื้นที่ฝ่ายเราอันนี้เป็นการอัปเดตมาแบบกระชับของกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับเขมรก็ถือว่าอาวุธหลากหลายมากนะครับทั้งปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดปืนคอปืนเล็กยานรบเนี่ยรวมไปถึง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็คงขนมาหมดเลยครับไม่อยากเสียพื้นที่นี้ให้กับไทยเราแต่ว่าเราเองเนี่ยก็เปิดปฏิบัติการโจมตีตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้เลยบวกกับเมื่อคืนเนี่ยมีการระดมยิงหนักอย่างต่อเนื่องเหมือนกันซึ่งยังไม่จบเพียงแค่นี้กับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับก็เป็นกองทัพอากาศนะครับที่ใช้เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก นั้นปฏิบัติการโจมตีต่อที่หมายทางทหารของเขมรจำนวนสองที่หมายในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามบ้านคลองแผงและก็ฝั่งตรงข้ามบ้านหนองจานและนอกจากนี้ครับเราก็ยังได้มีการถล่มฐานที่มั่นของกัมพูชานะในพื้นที่บริเวณฝั่งปอยเปตตรงข้ามกับตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศของฝั่งไทยเราก็พิสูจน์ทราบมาว่าเป็นอาคารของเครือข่ายสแกมเมอร์ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับใช้เป็นที่ตั้งพลซุ่มยิงและติดตั้งระบบ anti-drone แต่ว่าที่มันเจ็บใจที่สุดเลยก็คือในช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหรือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยระเบิดเขมรครับตกใส่บ้านสามหลังในพื้นที่อำเภอโคกสูงครับส่งผลให้เราเนี่ยบาดเจ็บถึงเจ็ดนายนะครับสาหัสเนี่ยสองนายหนึ่งในนั้นก็มีการสูญเสียอวัยวะด้วยที่เขมรนั้นใช้ปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับยิงโต้กลับมาเนี่ยสองร้อยนัดแล้วมันเข้าพื้นที่พลเรือนของไทยเราเยอะมากๆซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเขมรนั้นเล็งที่หมายพลเรือนของไทยเราบวกกับก็ยังใช้หมู่บ้านและก็โรงเรียนนั้นเป็นที่เติมกระสุนครับคือแบบนี้มันไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าใช้โล่มนุษย์เนี่ยเป็นโรงเรียนด้วยเป็นหมู่บ้านด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ไทยเราเนี่ยทำลายโจมตีจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของพวกเขาอ่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตของกองทัพภาคที่หนึ่งครับวันนี้ก็ยังมีการระดมยิงอย่างหนักหน่วงและดูเดือดเหมือนเดิมโดยเฉพาะในพื้นที่ปอยเปตครับเมืองร้างไปแล้วนะครับเพราะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยชาวปอยเปตน่าจะหลายพันคนครับที่มีการอพยพออกมาแล้วแต่เขมรก็ยังไม่ปล่อยชาวต่างชาตินะคนในเราที่อยู่ปอยเปตเขมรก็ยังไม่ปล่อยนะครับปล่อยเฉพาะคนชาวกัมพูชาเท่านั้นฮุนเซนเนี่ยก็เหมือนจะมีเหลี่ยมที่สูงมากๆเพื่อป้องกันแม่เราเนี่ยทำลายเมืองปอยเปตแล้วก็อาคารสแกมเมอร์ที่มันอยู่ตรงนั้นและเป็นศูนย์กลางอู่ข้าวอู่น้ำของฮุนเซนเลยครับบวกกับเป็นศูนย์กลางที่จะกระจายงบประมาณต่างๆเนี่ยไปยังฐานที่มั่นของเขมรไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่สองหรือว่ากองทัพภาคที่หนึ่งที่เราต้องเผชิญหน้าอยู่นั่นเองคงต้องรอติดตามและเฝ้าระวังกันหลังจากนี้เอาเรามาตามติดตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับมาพูดถึงโซนกองทัพเรือกันบ้างตอนนี้ครับหน่วยนาวิกของเราเนี่ยก็ปรากฏคลิปออกมาจากฝั่งของเขมรครับที่มีการอ้างว่าพบเรือรบของไทยจำนวนหกลำครับเข้าประชิดน่านน้ำและก็ปิดล้อมเกาะกงซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ปิดล้อมนะครับเราอาจจะเป็นการลาดตระเวนมันก็เป็นการส่งสารให้ฮุนเซนรู้ว่าเฮ้ยอย่าตุกติกอย่ามีเล่ห์เหลี่ยมนะเพราะว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเข้าประชิดเกาะกงเหมือนกันก่อนหน้านี้เราก็มีการยกพลขึ้นบกในพื้นที่ธรรมดาแล้วนะครับก็มีการทำลายรังสแกมเมอร์ต่างๆรวมไปถึงปลดอาวุธของเขมรเนี่ยแพ้ยับแพ้ราบคาบกันเลยบวกกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดครับได้มีการเข้าเคลียร์พื้นที่ในคาสิโนครับหลังสถานการณ์คลี่คลายเนี่ย ล่าสุดเนี่ยมีการตรวจสอบพบสิงโตสองตัว และก็มีอีกสามตัวครับถูกเลี้ยงอยู่ในกรงซึ่งเจอแบบของแปลกเยอะมากนะครับตอนนี้ก็เลยประสานให้สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ยนำหมีควายครับไปไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงจังหวัดชลบุรีส่วนสิงโตเนี่ยก็จะนำไปไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรีเพื่อที่จะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมต่อไปโอ้โหกองทัพเรือจัดหนักจัดเต็มมากนะครับตอนนี้พื้นที่เนี่ยเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยคือเขมรไม่มีการรุกรานเราได้อีกกับจุดนั้นแล้วฐานแตกกันแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับฐานเขมรเนี่ยก็เหมือนไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีนะใช้หมู่บ้านประชาชนเนี่ยเป็นเกราะคุ้มกันโลกมนุษย์แล้วบวกกับในศึกรอบนี้ครับก็มีปรากฏการณ์เขมรหนีทัพเป็นจำนวนมากเลยซึ่งสภาพเนี่ยก็ปรากฏคลิปออกมาครับกระเซาะกระเซิงมาขอของกินกับชาวบ้านในหมู่บ้านก็เลยทำให้ตอนนี้มีเสียงแตกออกมาจากชาวเขมรเองนะครับเพราะว่ารอบนี้คนเขมรเนี่ยมีการระดมบริจาคอาหารในกอง